บ้านแพ้ครับคืนนี้ผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยอย่างสูงฝากอีกหนึ่งทีมงานภายใต้
โอ้โห แทบช็อก
ใจอ่ะ
การสร้างสรรค์ของบอส
แทบหงายหลังเลย
โอ
โจเทวรินทร์
ทำไมนะสุรศักดิ์ทำแบบนี้กับแม่
้
โอ้ตลอดเลยครับนางเอกครับ
และภาพยนตร์เรื่อง
รักนะครับเตง น้ำตาฟ้าปล่อยวันไหนครับ
ออกฉายวันที่
น้ำตาฟ้าปล่อยวันไหน
กรกฎาคม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามผลงานเพลง cover นะครับผม ชอบมากเลยเพลงนี้
ฟังดีๆฟังแล้วอกหักไหม
ขอให้ปังๆนะครับ อกหักครับ ไม่ฟังก็อกหัก
ฝากด้วยนะเตงยี่สามนี้นะคะ แบบฉบับ cover นะคะ ช่องออมแอมลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
โอ้ย
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
โอ้ยหยุดหยุดหยุดอันนี้มันมันมันอุบัติเหตุ มันอุบัติตั้งใจ โอ้ไอ้ต้น เนี่ย
อุบัติเหตุอยู่
มันมานะครับพี่ต้นนะครับผมชุดคือกันน้ำเบิดประดิน
ครับ
สวัสดีพระเอกโบ๊ทคร
สวัสัดีครับ
บ เอ่อหมานตลอดเลยนะครับ เต
โอ้
งขอบคุณครับหมาน
สาธุครับให้มาได้เด้อ
มันหมานยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานเทินสาธุ
สาธุ มง
เดี๋ยว ขออนุญาตเคลียร์ก่อนเคลียร์เคลียร์อะไรกรอบหนาก่อน
คืออะไรกอบลาวะ
ดำปี้และยานแต่บนหนาเลี้ยวเนาะเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่โอ้ยโทษครับผม
เขาต้องเก็บเนียงดิเนียงเขาหลายแหม
ฮะ
เนียงเขาหลายต้องเก็บเนียงนี่ยามมื้อคืน
โอ้ ยอหย่างอย่ามาหาทาย
เจ้ามากอะอ่อนอัวหมูเนาะ
ย่านแต่อันหนาบ่เลี้ยว
ไผบอกให้มาถ่ายยามกลางเว็น
เป็นหยัง
มันก็เห็นเบิดตัว
กระทายย่ำนี่แหล้วมันเป็นย่ำที่จริงใจนะครับ
มันหน้านี่สำหรับมันยามมื้อคืนส่ำนั้น
พี่น้องเบิ่งกรอบหนาพระเอกโบด
โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยอหย่างนี้
กูว่ากูอยู่กูอยู่
อันนี้คืออหย่างนี้
ไหน
อยู่เดียวกันนี่คือว่าจะโดนแกล้ง
อันเล็กๆนี่เล็กจิกนี่คืออหย่างอยู่
ไหน ไฟไฟธุรกิจ
โอ้
บ่แม่นอันนั้น
สวัสดีพี่เอกณัฐ สุรศักดิ์ครับผมอุ
สวัสดีคร้
ยสวัสดีครัับ
บ
FC พ่อพ่อแม่แม่
เป็นไงพ่อเราเหตุการณ์ขึ้นนี่เนี่ยจังไหนจักรอบว่ามาดู เกือบบ่ได้ออกจากพี่น้อง
แต่ว่าพ่อเป็นหยังตำรวจคนไหน
แมนครับเพราะพี่น้องมันมวนไงมันมวน
สุดยอดเลย
ใช่ครับ ไม่ลงลงไปทำไม ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้นะ เดี๋ยวมาคลิปนี้บอ
ลงมา
เราเลิกกันเถอะ พี่ปาล์ม
นะ
เราเลิกกันเนาะไม่ต้องมาตามตื้อนั่นแล้วนะ
จะลงหรือไม่ลง
ไม่ต้องมาง้ออะไรทั้งสิ้น
จะแล้วไหม
เลิกก็คือเลิก แล้วอยู่บ้านไหนล่ะ
จะแล้วไหม
แล้วยังไง
พรุ่งนี้ต้องไปจังหวัดเลย
ไปไหน
ไปหรือไม่ไป
จะไปพรุ่งนี้หรือจะไปวันนี้
ไปหรือไม่ไป
จะไปวันนี้หรือไปพรุ่งนี้จะแล้วไหม
จะแล้วไหม
แล้วยังไง แล้วยังไง เดี๋ยวปาดปาดปาดไอ้
เออป้านอย่ามะนาวเถอะ
นี่ครับ อันนี้คือ
ฟังเสียงลำว้าว
โอ้ยห้องก่อน
โอ้ยเรือ
วันนี้แล้วใช่ไหมครับเตงวันนี้แล้วใช่ไหม
เช้านี้ครับเก้าโมงเช้าครับฝากเพลงด้วยครับ
เพลงอะไรครับ
กองหญ้าผู้สาวต้มคลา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 
โอ้โอ้หาหาแสงพี่น้อง
หาแสง วันนี้กี่โมงพี่วัดตอนนี้หกโมงเช้าเจ็ดแปดเก้าอีกสามชั่วโมง
ไอ้ปาล์มเคลียร์ เคลียร์ก่อนพี่น้องหันหาแสง
แล้วไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วทีเดียว
ใช่ไหม
ขับไปนี้
วันกลับเอง อย่างน้อยต้องไลค์ไหมอย่าต่ำกว่าสิบครั้ง
เออ
แชร์
ครับเตงฝากน้ำเนื้อพี่น้องเด้อกองหญ้าผู้สาวต้มบ่บ่บ่
หนึ่งวันกี่วิวดี
หนึ่งวัน
เอาสักแสนวิวก่อนนะ
เอ อ ได้แน่นอน ขอให้ติดมาแรง
เอาแสนวิวก่อน
ขอให้ติดหนึ่งมาแรงนะครับ เตงครับ
หวังอย่างไรครับ หวังสั่งตำนานไว้ เออ ให้พี่น้องแบบคิดพอเฮา
อืม ได้ยินข่าวว่าแบบว่า เบื้องหลังเขาเรียกว่าอะไรหลังไมค์คือแบบว่า สายเข้าไม่หยุดเลยใช่ไหมคุณวัชบดลคือ
สุดจัดเลยครับ หลังงานแบบ
คนทักมา เออ
ขอบคุณอ่าพี่ๆน้องๆ
ครับผม
ศิลปิน
ครับ
ทุกค่าย
ครับผม
ทุกคณะ
อ่า
เกือบจะทุกคณะที่ทักมาตั้งแต่ปล่อย teaser ออกไป
หมายถึงว่าจะเอาไปเต้ย
ใช
ใช่ครับ
ว้าว
่ ปังไม่ไหว อันนี้ขนาดยังไม่ได้ปล่อยเพลงนะฮะทุกคนนะครับผม
มามาขออ่าขอโน้ตเพลงขอเนื้อเพลงอย่างสิแก
ครับ เออ
ระวังเขาจะเอาไว้เต้ยแล้ว
เพลงออกปฏิเตอร์ก็เลยว่า เดี๋ยวพี่ขอเพลงออกก่อนกันเดี๋ยวสิส่งโน้ตให้
นี
ให้มันออก่ก่อนเนอกจากเหมือนแน่นอน
ปาด แต่ว่าขนาดยังไม่ได้ออกยังปังเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผม
ครับ
กองเหย้าเก๋ต้มฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
กองยาวเกเท่า
ผู้สาวต้ม
เกน้อยต้มหรือเปล่า
เออ
ผมว่าไอวัดฮูบว่าคน
ฟังเสียงกลองยาว หัวใจเกเท่าว่าโอ้ย
ฮูบว่า
เริ่มไปเรื่อยๆแล้ว
ฮูบว่าเพลงเนี่ยมันสิได้ยอดวิวหลายเพราะหยัง
บ่หยัง
มันจะมีคนหนึ่งที่ไปเล่นใน MV
อ้า
แม่นเพราะว่า
ให้แชร์ไหมมันเนี่ย
แพ้ที่
เอาฝาก
เออ
ต้องคนแรกเลย
พี่น้องไปถาเบิ่งหยือเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากพี่แพ้มิมี่โอพี่พี่น้องๆพ่อพ่อแม่แม่นำกันแล้วกันครับเก้าโมงเช้านี้นะครับกลองย่าผู้สาวต้ม
พ่อพ่อแม่แม่
ช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับผม ผลงานเพลงนี้ตั้งใจเห็นแห้งเพราะว่า มันก็ยังความฝันลอยมาอีหลีอาจจะบอกความนี้ให้ฟังโอ้ย
อิหยังกินหยัง เออ
ตั้งความตั้งใจว่าเหมือนเราอยาก อยากเห็นผลงานเพลงที่เกี่ยวกับบ้านเจ้าของ เกี่ยวกับประเพณีบ้านเจ้าของ
มันเหมือนกับหาชนะใดไง
ใช่
ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่า
แมนก็เลยเป็น ผลงานเพลงนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ก็เลยทักไปหาอาจารย์บิ๊กเล่นๆอาจารย์เขียนให้แน่ อันนั้นฮอดคิวเจ้าของเนาะตะกี้แบบส่งเพลงเพิ่นไปเพิ่นก็บ่ทันเขียน อาจารย์อันเขียนให้แน่เป็นเพลงเกี่ยวกับกองเหย้าว่าปี
เออ
เออเป็นจังไดก็ได้แบบไปเที่ยวกองเหย้าเหรอหรือจังไดก็ตามเรา
ที่บอลเล่นให้ฟัง
ผู้สาวอั่นก็เลยตบ
บอกครับ
เออ
คำว่าถือต้ม
นี่แหละที่ไปที่มา
เป็นคนมักหัวหมู
บอกเพิ่นแค่นั้นอาจารย์บิ๊กก็เลยเขียนให้
ว้า
ชอบแกล้งน้อง
เขียนซับเลย
แสดงว่า อุ้ย
เพิ่นกินขอเพิ่นการเราไปกินขอผู้เดียว
มึงที่ล่ะ
ก็เลยออกว่าเป็นกองเหย้า
มึงที่ล่ะ วันแรกขอได้แสนวิวไว้สองขอได้
เอาเอา
กี่โมง
ล้านวิว
สามแสนเลยสามแสนเลยวันเนี้ยเดี๋ยวแชร์คนแรกเลย
ลูกกี่โมงกี่โมง เริ่มเริ่มกี่โมงลูก
โอเค
เก้าโมงเช้าครับ
เก้าโมง เก้าโมงแรง
เอ้ยเก้าโมงเช้า
เก้าโมงแรงซอยกันแช่นะพี่น้อง
เช้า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 หมายความว่าเป็นไหนเช้าเช้า
เอาเอาสับ เอาสิครับหัวเนาะเอาฝากเพลงพี่วัดศิวดลด้วยนะครับเก้าโมงเช้านี้นะครับ
ขอบคุณครับเต
ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
กองยาวอะไร
ซิงเกิล
นะครับผม
ต้มนะครับ
กองยาวข้าวต้มมัด
กองเหย้าเกเถาตบ
กองแยกกับเฮ้ยตอม
โอ้ยกองยาวกี่หน่อยต้มฟังเสียงกลองยาว
ซื้อเพลงกับเป็นเจ้าฟังแล้วพี่น้องเลย
หัวใจเกเถาว่า
อ้าว ยังอีก โอ้ย เอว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 ไม่อยู่สี่วันนะ ไม่ต้องคิดถึงนะ
ไปไหนอะ
กลับบ้าน
กลับทำไมอะ
ทำบุญ
ทำไมผมไม่เป็นสีเขียวแล้วอะ
เออมันก็ไปเรื่อยๆของมัน
เหรอ
มันเปลี่ยนไปเรื่อย
ผมสิบ่คิดฮอดบ่ผมสิบ่คิดฮอดพ่อที่รักของผมบ่ฮะ มัน <laughs> มันอะไร มันเป็นกล้องหน้า นั่นเนี่ยกล้องหลังนะเนี่ย
ๆก็แล้วแต่นอแต่
นั่น พี่น้องเบิ่งเด้อเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสเทิงเฒ่าเทิงบ่เอ้ย
ไม่ช่วยแล้วก็
ไม่ต้องมาชุนนะกุยไปดิมันเปลี่ยนเงียอากาศเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวจั่งซี้จั่งซี้พี่น้องสิปรับตัวจั่งใดล่ะ
หนาผู้ให้ผู้หายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อยากอยากให้มัน
เออ
หนาพังหมดแล้ว
หนาวจากสามสามเดือน
บ่แม่นล่ะมีแต่คนบอกว่านัดรอขึ้นรอขึ้นมี
หืม
พ่อการชัยออฟระเบิด OFFiCIAL ผู้เดียวที่ว่านัดผู้ให้
ไม่ผู้ให้อีหลี
เขาจะว่านัดรอขึ้นเบิด
ล่างหนาเบิ่งดูหนาพี่เปายังสดใสกว่า
พี่น้องถามแหน่
พี่เปาพี่เปาเดี๋ยวพี่เปาไปอ่าถามมา
เขาว่ากันว่า นัดรอขึ้นเบิดซุคนมีแต่พ่อการชัยล่ะว่านัดบ่รอ
เขาพูดความเขาพูด
บ่แม่น
เขาโกหก
เขาไม่ได้โกหก
พ่อพูดความจริง
แฟนคลับสาวน้อยเขาไม่ได้พูดโกหกครับ เขาพูดความจริงครับ
ไม่เขาสิว่าเธอผู้หายเขาก็บว่า พ่อเป็นคนตรงๆนะ เธอน่ะ ตอนนี้จิตใจกำลังหมกมุ่น
มั่วหลาย
คิดมาก
บ่ได้คิดหยังเลย
ต่อไปไม่ต้องคิดมันดูออกจากสายตา
ฮะ
จริง ๆนะอันนี้ตอแหลละนี่
คิดมากตรงไหน เอ้าพ่อคือบอกจั่งซี้อื้อเป็นบ้าเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยของรักษาคือหลายแต่โอ้ย
หนีแหน่ นี่แหละเขาว่า เขาเจ้าตีกันแย่งคนนี้แหละเมื่อคืนนี้
บอกเขาเขาอย่างนี้ไหม
เอาอย่าเรียกว่า เอาไปเอาไป
เจอกันยี่สิบสาม
ไปเจอกันครับ
เจอกันยี่สิบสามเจอกันยี่สิบสาม
โอ๊ยก็บ่ใส่เสื้อใส่หยังเนาะเนาะนี่เนาะขี้โปเฮ็ดอืดเลือดอยู่
ก็ที่มั่นใจจะโอ้ยมั่นใจแล้วขนาดมาไล่สุมือก็เริ่มหมั่นใจนี่
เนาะ เออ เสีย
เสือหลงเสือหลง
เออเออ
อะไรอะ
เขารักหนังไปให้ได้ซ้ำนี่นะ พี่หอมอะฮะ สวยมากเลยพี่หอม หวานมากเลย
ไปเขาด่าแล้วไป
ฮะ
เขาด่าแล้ว
ด่าอย่างโดนนี่ฮะ
ผู้จัดการด่าแล้ว จัดการไปเลย
ว้ายโย่
โยวินาทีเฮ็ดเฮ็ดไปตีเฮ้ย
แม่น
บักงัวมึงเอ้ย
คือบ่ได้เซ็นจักเที่ยคือจ้างตลอด
บักเสือหลง บักเสือหลง เก็บไม่เก็บเลยเหรอเสือหลงนิสัยอีหลีวะกินมาสั่นกินแล้วบอกเก็บ พี่มาอยู่ด้วยได้ไหมนี่
ได้ครับ มาอยู่เลยครับ
อุ๊ย
อ้าวเสียงหยัง เสียงหยัง
ไม่น่าเลย เอาเจอกันคลิปหน้านะ
เอาพี่น้องครับผมพบกันคลิปต่อไปครับฝากพี่พิวัฒน์ด้วยนะครับ ทุกคน9โมงเช้านะครับผมกองเหย้าผู้สาวตมเด้อพี่น้องเด้อ。